สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นราศีอะไรเอ่ย ราศีกันนะคะ ในเดือนสิงหาว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ราศีกันมาเจอกันได้เลยนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเดือนนี้นะคะ การงานเงินความรักคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ มาอันนี้กันได้เลย เราจะจับไพ่ทีเดียวแล้วก็เปิดทีเดียวนะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการงานนะคะ ราศีกันนะคะ การงานไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อันนี้เป็นดวงของใคร ไม่ได้ดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ต้องเอาไปคิดมากนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ดวงของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยฉันต้องเจออะไร ฉันต้องอันนี้อะไร ฉันต้องทำยังไงนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากเตือนอะไรเกี่ยวกับเรานะคะ ก็จะเป็นการงาน การเงิน คนมีคู่และคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ราศีกันนะคะ ทีนี้ก็มาดูคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร ขอจับครั้งเดียวแล้วก็เปิดครั้งเดียวเลยนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ แล้วก็สรุปไพ่นะคะ ขอสรุปไพ่ให้โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรไหมนะคะชาวราศีกันนะคะ จับข้างไหนดี ข้างนี้ดีกว่านะคะ โดยรวมแล้วเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มเปิดได้เลยเนาะ การงานเป็นยังไงนะชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันคะ เรื่องการงานมีทะเลาะกับใครไหมนะคะ ทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องเงินไหมราศีกัน ทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องเงินของคนผิวขาวอวบไหมนะคะ เงินก็ไม่เยอะมากเนาะ ชาวราศีกันนะคะ เหมือนค่อยๆคุยกันหน่อยเนาะ ถ้าทะเลาะเรื่องเงินหรืออะไรนะคะ ถ้ามีปัญหากันนะคะ คุณราศีกันค่อยๆค่อยๆคุยกันนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ถ้าทะเลาะกันเนาะเรื่องการงานนะคะ ส่วนคนเป็นมิตรก็ น่าจะเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกันไหม เพราะมันจะมีอายุ 20 หา 30 นะคะ อีก 30 ขึ้นไปนะคะ ผิวขาวอวบนะคะ ก็มีการพูดคุยกันนะคะ ชาวราศีกันไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องเงินไหมนะคะ มาดูเรื่องของการเงินชาวราศีกันเป็นยังไงนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ชาวราศีกันคะเรื่องการเงินนะคะ คุณรักเงิน นะคะ แต่ว่าให้ระวังความอารมณ์ร้อนนะคะ คุณราศีกันนะคะ ความอารมณ์ร้อนของคุณเหมือนคุณก็อยากไปที่ไหนสักแห่งนะคะ ที่ทำให้รู้สึกดีรู้สึกอะไรนะคะ เรื่องการเงินเงินก็ เหมือนทำไมเงินมันแบบว่าอะไรนะ รู้สึกว่า อยากได้เงินเพิ่มหรืออะไรไหมนะคะ คุณราศีกันนะคะ เหมือนต้อง พึ่งตัวเองไหมนะคะ การพูดคุยกับใครก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ ราศีกันก็เขาบอกว่าให้ระวังความอารมณ์ร้อนเนาะนะ โดยรวมแล้วไม่มีอะไรนะคะ คุณราศีกันหรือว่า อีกคนนึงเกี่ยวข้องการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องรักหรือเรื่องอะไรด้วยไหมนะคะ ราศีกันมาดูคนมีคู่นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนมีคู่นะคะ ของราศีกันนะคะ ราศีกันคะ ถ้ามีคู่ก็อาจจะคุยกันน้อยมาก แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ กับผิวแทนนะคะ กับผิวแทนนะคะ ก็ยังตัดกันไม่ขาด คุณมีคิด ถ้าความรักไม่ค่อยหวานนะคะ ให้พากันไปเที่ยวบ้างนะคะ เผื่อความรักจะหวานขึ้นนะคะ ราศีกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่หรือว่าคนที่มีคนรักหรือว่ายังไงนะคะ มันอาจจะโดยรวมกันได้นะคะ ให้พากันไปเที่ยวบ้าง ปัญหามันจะได้น้อย และปัญหามันจะได้คลี่คลายนะคะ ถ้าเราคุยกันน้อยนะคะ ราศีกันนะคะ ให้ไปเที่ยวบ้างนะคะ เพราะยังไงคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดนะคะ อาจจะคุยกันน้อยเนาะ ราศีกันเนาะ ให้พากันไปเที่ยวนะคะ ถึงความรักมันจะหวานเนาะ โอเค มาดูคนโสด คนโสดอยากบอก คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีกัน ราศีกันคะ คนโสดนี้คุณ มีมากกว่า2คนไหมที่เข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องเรื่องเงินด้วยเรื่องอะไรด้วยเนาะ แล้วก็มีคน รุ่นเดียวกับคุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเรื่องอะไรเนาะ ผิวขาวผอมอายุ 30 ขึ้นไปนะคะ หรือไม่งั้นก็บางคนอาจจะอายุน้อยนะคะ อาจจะอายุน้อยแต่ความคิดของเขาเป็นผู้ใหญ่ได้นะคะ 30 ขึ้นไปนะคะ ราศีกันสำหรับคนโสด คนมีคนคุยอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ มากกว่า2คนไหม หรือคนที่3มีปัญหาอะไรกันไหมนะคะ คุณราศีกันนะคะ เหมือนคนโสดเนาะ ถือว่าไม่ว่างนะ ถือว่ายังมีคุยอยู่นะคะ ราศีกันที่เด่นชัดที่คุณคุยกับเขาทุกวันหรืออะไรก็ จะเป็นผิวขาวนะคะ ผิวขาวอวบนะคะ ราศีกันที่เด่นชัดเนาะไพ่สรุปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็ยังต้องคุณเองก็ยังรักการแบบพัฒนาตัวเองนะคะ ยังอยากพัฒนาตัวเอง แล้วก็เหมือนต้องทำงานเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นนะคะ คุณราศีกันเนาะ โดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ก็เรื่องงานนะ ให้ระวังเรื่องงานนะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินหรือเครียดเรื่องเงินไหมนะคะ ราศีกันนะคะ โอเค คนแล้วก็เรื่องคนมีคู่ก็ให้พากันไปเที่ยวบ้างนะคะ ราศีกันจะได้ดีขึ้นเนาะ ส่วนคนโสดก็เด่นชัดคือผิวอวบนะคะ ผิวอวบนะคะ อีกคนนึงก็ผิวแทนนะคะ บางทีผิวแทนไม่ขาวมากนะคะ ผิวแทนเนาะ ผิวแทนนะคะ ไม่รู้แล้วก็อีกคนนึงก็ผิวที่ห่างไกลหน่อยก็คือคนผอมนะคะ อายุอาจจะไล่เลี่ยกับคุณนะคะ ที่มีปัญหากันหรือว่ามีประเด็นกันไหมนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยากต้องการใครหรือยังไงเนาะคุณต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ราศีกันโดยรวมแล้วไม่มีอะไร คุณเองก็ยังอยากพัฒนาอยากอะไรนะคะ แต่คุณก็ตัดไม่ขาดเรื่องการแบบอะไรนะ ไม่ใช่ขอโทษด้วยค่ะบางราศีกันนะคะ คุณเองก็ยังอยากพัฒนารักในการพัฒนาตัวเองพัฒนาอะไรแต่ตอนนี้คือคุณยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าต้องทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นนะคะ ราศีกันโอเค ก็มีเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันข้างหน้านะคะ ราศีกันบ๊ายบายค่ะ